มา ฝ่ายขาวแก๊ปนะครับ
เอาเลยพี่
ฝ่ายแดงพี่ต้นอุดมสุขนะครับ ได้นี่แหละแก๊ปเอาละเอางี้ถ่ายแบบเหมือนตอนแข่งเลยมุมเฉียง โอ้โหพี่นิดเรียกนักกีฬาให้เลยอ่ะขอบคุณครับพี่นิด เฮ้ยเรามีเหยื่อแล้วกิมเดี๋ยวพี่ต้นเปิดอะไร
แล้วก็เดี๋ยวพี่ดูว่ามันแพ้เทียมจริงๆมันแพ้เทียมมาตรฐานจริง
เฮ้ยมันเล่นกันได้หมดแหละ แก๊ปมันฝึกหัดกับพี่มาแล้วพี่เดินเว็บไซต์แบบผิดๆมาตลอด
ๆวางมือได้พี่ วางเลย นี่ ไม่มี
บีบอกว่าเฮียอย่าลืมนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เฮียต้องช่วยย้ายของ ไปทำกายภาพก่อน เพราะกลัวเราเล่นกันดึกแล้วไม่มีแรง
โอ้ยเดี๋ยวสัก5 ทุ่มก็กลับแล้วพี่
เออใช่เพราะแก๊ปต้องขี่รถกลับไปไกลสุดวิสานนู่น
ไม่ผม4 ทุ่มกว่าก็กลับแล้ว
เออแค่นั้นเราพอละ
4 ทุ่มกว่า
ฮะ เออ4 ทุ่มกว่ากลับ
เพราะกลัวผมจะกลับได้ถึงว่า
แค่
ประมาณชั่วโมง
นั้นเราก็ตีแก๊ปสนุกแล้วเป็น10 แผ่นแล้วมั้ง
โอกาสหน้า
ได้ครับเอาตามที่สะดวกนะหมากรุกเล่นกันนะเดี๋ยวเล่นแล้ว
ครับ ไม่ถ้ากลับสัก5 ทุ่มเนี่ยมันกดถึงบ้านก็เที่ยงคืนกว่าเนี่ย
มีเสื้อกันฝนเปล่า
ฮะมี
มีเสื้อกันฝนมีนะ
เดี๋ยวมันเข้าห้องไม่ได้
ไม่ผมอุตส่าห์ขออนุญาตมา
ซักผ้าเราทำเองหมด ใช่ไหมแก๊ป เรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวทำไมสตรีไม่แยกแยะแก๊ปบอกนี่
นี่เขาเหมือนผมเลยนะแต่ก่อนผมก็ซักผ้าเอง จนตอนหลังไม่ไหวแล้วให้พ่อซักให้
ไม่ธรรมดาแฟนก็น้องเขาซักไอ้แก๊ปแต่ถ้าเกิดโกรธแล้วเขาไม่ทำให้
เอาเหรอ
ข้าวยังต้องหากินเองนะ
นั้นไม่ได้นั้นไม่ได้ไม่ได้นั้นต้องรีบกลับ
วันนี้อุตส่าห์คิดแล้ว
พี่ก็ไม่อยากรีดผ้าเองเหมือนกันเดี๋ยวบีอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาพี่เกิดต้องรีด
กลับประมาณสักทุ่มนึง ผมจะบอกว่ากลับสักทุ่มนึงเลยเนี่ย
ถ้าเกิดโคราชบีไม่พาไปพี่ก็ต้องขอไปกับพรรคพวกคนอื่นอีก บีนี่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของโอริโอนะ
สูงนะ
เอาไหมล่ะ2-1
เออเอาไว้ล่ะ
เออ
ยังไงวะ
สูงนะ
เอาไว้ล่ะ
จะแทงให้โคนไง
กินในตัวนี้เข้าไปก่อน
เออแก๊ปฉลาดไว้กินเอา
เราค่อยเอาสูงเข้าไป
ต้นเอาไหม
เราก็ตอกเราก็
นี่
นี
สารโคนเข้าไป่ดิ
ต้นวัดเป็ดบอกแล้ว
พี่ต้นวัดเป็ด
เดี๋ยวจริง
บ้านไหนวะ
ก็คือมีเซียนยึดต้นวัดนกใช่ไหมกินมันเลยบอกพี่ต้นวัดเป็ด
หรือจะเป็นพี่ต้นวัดนกกระจาบก็ได้ นั่นน่ะ ต้นสบายดีครับ
ไม่
เอาทำไมอ่ะ
เกิดอุบัติเหตุมา
เฮ้ย
อ้าวเป็นไรพี่ต้น
ไปขึ้นรถไอ้ทางด่วนลงไงแล้วปรากฏว่าพอลงนะ ปรากฏไอ้รถสีไอ้น้ำเงินป่ะที่มันสูงใช่ป่ะไอ้รถ น้ำเงิน รถแอร์ พอลงเสร็จปุ๊บ เราอะกำลังจะลง รถมันตัดหน้า แล้วเราก็จับมันไงจับปุ๊บมันเบรกเราจับแล้วล่ะปรากฏว่า พอมันชนกันพี่ก็บิดใช่ป่ะบิดเสร็จแม่งชนต่อเว้ย ก็มันไหลมาเรื่อยๆไงแล้วเกาะเนี่ยหงายอย่างนี้เลยแล้วที่หงายเนี่ยหงายอย่างนี้เลย โอ้ยพลาดเลย
เมื่อไหร่พี่ต้นเมื่อไหร่
แล้วเป็นไรไหมพี่
ฮะ
เมื่อไหร่
เมื่อต้นเดือนที่แล้ว
ต้นเดือนที่แล้วก็ผ่านมาแล้วตอนนี้มันแล้วตอนนั้นเป็นอะไรพี่ต้นสรุป
อุบัติเหตุแต่ว่ามันเบลอร์ไงตอนนี้จำอะไรแบบเนี่ยความจำหายช่วงหนึ่ง
อ๋อมันกระทบกระเทือนแต่ดีว่ามันเป็นข้างหลัง
มันจะเบลอๆหน่อย
กระเทือนกระเทือนกระทบกระเทือน
นะพี่ ดีว่ามันเป็นข้างหลังมันไม่ใช่ข้างหน้าไง แล้วพี่ทำ MRI ป่ะเอ็กซเรย์ไหม
เขาไม่เคยเอ็กซเรย์
แล้วจะมีริ่มเลือดมีอะไรไหมพี่
ไม่
อ๋อจะมีอาการเรื่องความจำ
ถ้าไม่มีริ่มเลือดค้างหรือไม่มี
แต่เดี๋ยวนี้มันดีแล้วนะพี่สมัยก่อนนี่เวลามีริ่มเลือดค้างนี่แม่งอันตรายมากสมัยก่อน
ใช่
เดี๋ยวนี้มันมียากินใช่ไหม
สลายใช่ไหม
เออละลายได้
เขาจะทำอะไรของเขาวะ
แต้มม้าแต้มนี้นี่ร้ายกาจมากจริง
อะไร อะไรลงมาแล้วก็ต้องเป็นโคนละมั้ง
ๆอยู่แล้ว
โคนจะมาแล้วจะได้มาสองตัวใช่ไหม
ลงอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเบี้ยกินมันก็ไปติดตัวเองใช่ไหมถูกต้องป่ะ ใช่ไหมเพราะเบี้ยมันเสียอย่างเดียวแต่คือมันกินแล้วมันไม่อิสระไงใช่ไหมมันค้างอ่ะ
อันนี้โคนต่อมันต่อตัวกันได้
กินเสร็จแล้วมันค้างอ่ะ
ก็โคนต่อตัวหรือเอาเบี้ยแทงมันก็ยังได้ทำได้หลายอย่าง แต่โคนต่อตัวสวยกว่าเนาะ โคนต่อตัว
โอ้มันหนักแล้วนะลูก เอาหมวกไหมลูกแม่มีหมวก ชอบหัว นะ
พี่ว่าแดงดีกว่า แต่พี่ต้นเขาจะระเบิดว่ะ
เออถูกด้วยเปิดถูกด้วยเลย หากินเป็นคน
คู่ดิ ใช่เหรอ แต่มันก็มีแต้มหลากหลายอยู่นะ นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวค่อยหน้าโคนตามมา แต่เป็นพี่กินแพ็คคู่พี่กินของพี่ต้นตั้งตอนแรกนะ
ไม่กินอะไร
พี่ไม่เอามากินพี่เอาเบี้ยกินพี่ คิดไปเลยตอนแรก
อ๋อเออถูกต้อง
พี่ว่าเดินง่ายกว่า
เบี้ยคู่นะคู่แรงเลยการโคนเขาขึ้นด้วย
คือเขาขึ้นไม่ได้อะเขาต้องเสียตัวใหญ่แรกอย่างเดียวอะ สงสัยต้องให้แก๊ปเดินกับพี่ต้นอีกตาแล้วอะตานี่ใส่มันจะเสร็จ แต่แต้มม้าของพี่ต้นก็ทำได้หลายตานะ ไปกินไปเลย เหมือนกันนะ เล่นในตัวนี้ ถ้าเสียตัวนี้นี่คือไปเลยนะ พี่ต้นเดินดีกว่านี้ เรียบร้อย เอาม้าขึ้นไปก็ได้นะไม่เหรอพี่ต้น
ได้
ม้าก็ได้กินแน่นอน
มาขอดูโค้ง
อะไรนะ
โอ้ เข้าตัว
ม้าน่าจะดีนะ เขาดีป้องกันไม่ให้เม็ดมาตั้งอะไรงั้นนะม้าเข้าไป
ก็
เอ้า
กินเลยผ่านเลย
เรียบร้อยแก๊ปแพ้แล้ว โคนไปแล้ว
เออไปหมดเลย เออ
จุกเลยโดนดอกนี้
เดี๋ยว
ไปถอนม้าไง
ถอนมาทำไมวะ
ไม่กินสองไง กินเรือไงเรือแรกเรือไงต้องเอาม้ากินไง
ไม่แบบกวนหายว่ะ
พี่จะโดนอีกแล้วเนี่ย
หมดอะเอาม้าเข้าไปกินก็หมดแล้วมั้ง
คุณลองตัวหมดแล้ว
มันแทงมาพี่ก็กินฟรีเลยกินนิ่มเลย เอาเบี้ยกินตอนกันอย่างนั้นนะพี่ต้น
เอ้า
เฮ้ย
มาที่ต้นไปตัวนั้น
ทำไมอ่ะ
ต้นไปกินฝั่งนู้นเหรอ
ไปหมดเลย
เป็นพี่พี่ก็กินเหมือนพี่ต้นอ่ะ
เออถูกแล้วม้ามันทำม้าทำตามม้านี่หว่า
ถ้ากินเสร็จแล้วพี่ต้นกลับได้แล้วเราหงายเบี้ยมาจิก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 กินหมดเลย
หมดเลย
เอาไงจะยอมเลยไหม
เนี่ย เดี๋ยว
มีแต้มไหม
เดี๋ยวหาวิธีดูก่อน
เบี้ยกินเลยพี่ต้นให้มันซ้อนๆเอางี้เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ทำไมผมกินอย่างนี้อะพี่ เอา
โอ้
ติดประตูเลย
ตายแล้วตั้งโคนอีก
เฮ้ยไว้เท่ๆว่ากินต้องลุกพอตื่นมากินแล้วปีนไป โอ้ ตอนนี้พี่ต้นเดินไหนก็ถูกไปหมดต่อให้ผิดก็ยังถูกอะแม่ <laughs> น่าเกลียดว่าทารุณ
เฮ้ย
ไอ้แก้วปวดร้อยอีกนี่คือตายแน่นอน กูตายแน่เพื่อนเอ๋ย
โอ้มีการเดินดึงด้วยหนึ่งตา
เอายอม